งวดก่อนให้598ออก895จำได้ปะ
สามตัวบ่อาจารย์
สามตัวสามตัวตรงๆงวดก่อนนี่ให้ แต่ว่า ญาติ ผู้ที่เขามาทำบุญนี่เขาไปซื้อ095เขาก็ได้95แต่ว่ามอมให้895มันไปออก
มันออก095ซั่น
มอมให้598งวดก่อนพุ่นงวดแรกนะที่ให้
เจ้าค่ะ
มางวดที่สองให้561165เมื่อเขาเรียก16
เอางวดนี้บัดนี้ค่ะอาจารย์
จำได้ว่าพี่แอดมิน
ครับ
งวดนี้
จำได้
พี่แอดมินอยากให้มันออก8หลวงพ่อใหญ่ว่ามันบ่ออกบ่ออกดอก8
มันสิไปออกตัวใดอาจารย์
8บ่ออก
8บ่มา มันสิมาตัวใดบาดนี้งวดวันที่17นี่ มาหยังอาจารย์
8 บ่มา
ปู่เว้าแล้วว่า8บ่มาว่าซั่น
3มักนำบ่ 3กันมักสิให้บอกกองสลากให้มัน
3
ล็อกใส่เลข3ด้วยกองสลาก
เอามักอาจารย์มัก
3
สิเอาหยังใส่สามบัดนี้
เอาหยังใส่บัดนี้
จับคู่ครับตัวใด
จับคู่
สิซื้อบ่ล่ะพี่แอดมินสิซื้อบ่นี่
เอาเพิ่น
กันซื้อได้เงินรถดีกันบอกไปแล้ว
แอดมินเฮาสิซื้ออยู่นั่นละคันมัก พี่น้อง FC เพิ่นก็สิซื้อคือกัน
โชคไส้อยู่ไสล่ะปากกาจด วันที่17พระบ่ได้บอกเลขเด้อพระบ่ได้เขียนให้เด้อแอดมินเขียนเอาเด้ออยากได้ตัวใดเขียนเอาสิเว้าให้ฟังซื่อๆเอาเขียนวันที่17มีปากกากระดาษว่าเขียนผู้เขียนหนังสืองาม
เดี๋ยว
ครับ
เป็นงวดที่3งวดนี้
งวดที่สาม
พศ
โอ
แม่นบ่
้
งวดแรกให้598ออก895 3ตัวตรงๆ
มีอาจารย์ร้อยล้านมั้งบ่ครับ
อาจารย์ร้อยล้าน
โอ้
อาจารย์ร้อยล้าน
อาจารย์เลยเลย
งวดที่2มาให้มันมาตรงกับ156 516ให้ซื้อ ตัดเด่นเขา16
เอาอาจารย์คือบ่เขียนลูก
งวดนี้
งวดนี้งวดที่3
อาจารย์ เขียน
อาจารย์ว่าเขียนเลขบ่หายเลขเด้อสิบอกให้ฟังซื่อๆให้เขียนเอาวันที่17วันที่17มกรา
เพิ่นให้เขียนเอาก็ยังว่า
17 มกรา
เอาเขียนผู้ตัวหนังสืองาม สิได้เงินล้านเป็นเศรษฐีน้อยเศรษฐีใหญ่นำกันนั่นละ ได้ยินนั่น แอดมินเฮาเว้าอยู่
จับคู่บัดนี้ มา
อาจารย์ร้อยล้านบ่
มีสามตัวบ่อาจารย์ร้อยล้านเพิ่นให้มา
เดี๋ยวเด้อ
สามตัวมีบ่ครับ
ให้ซะ <laughs> กายสิพี่แอดมินสิเอา2ตัวหรือ3ตัวนี่
เอาสามตัวก้อนแล้ว เอาสามตัวก้อนก็จังมีสองตัวเพราะว่า
ให้เลขกับ2งวดมากก็ให้3ตัวลาก็ถามแปลกๆเว้ยพี่แอดมินนี่ก็อาจารย์ร้อยล้านให้เลขที่ผ่านมาเข้า2งวดนี่
ครับ ครับ
ไม่ออกเพิ่นได้นี่
เอา ตัวใดอาจารย์
ให้ 598ดังๆงวดนั้นมันมาออก895 3 ตัววะ 3 ตัววะนี่งวดที่2ให้516ให้615ออก16ถือว่า
เอางวดนี้บัดนี้อาจารย์
ครับ
บัดนี้งวดนี้นี่เขียนประกาศดินสอมีเขียนผู้ใดเขียนงามๆเขียน
งวดนี้ เอาเขียนเขียนเขียน
พระเพราะว่าอาจารย์ร้อยล้านนี่สิบ่ได้ให้เลขบ่ได้บอกให้ฟังซื่อบ่ได้ให้เลขนี่
เอาเว้าซื่อๆ
บอกปุ๊บนี่กองสลากเขาล็อกไว้ปั๊บ ตกปั๊บตรงกันเป๊ะได้เงินปั๊บโลดผู้ไปซื้อวันที่ 17นี่
ตัวไหน ตัวไหนครับพระอาจารย์
17 17
ตัวไหนครับ เขียนลง จะได้เขียน
039ตัดให้เพิ่นนำ
039
039
แนวทางวันที่ 17 มกราคม 69จ้ะ
039
ตัดให้เพิ่นนำ นั่นละ
39
039
ห้างเดียวบ่อาจารย์
เท่านั้น
หางเดียว
จะไป
03 09 39
เอางบน้อย ถือครั้งเดียวก็ถือแล้วนี่
039
09 03ท่านตัว
ตัวเน้นเด้อตัวเน้นเด้อ
39
ตัวเน้นตัวเน้นตัวเน้นเน้นคือ33 03กับ39ตัวเน้น
ตัว
03กับ
เน้น 3
เน้น
39
มาแน่นอน3
03กับ 39
03 กับ 39 เท่านี้จ้ะ FC
3นี่เอาเสือกผูกไว้กับบ่อยู่บ่ลุงพี่
3มา
แม่นละแอดมิน
03
อาจารย์ร้อยล้านเพิ่นให้มามันบ่ครับ
39
มาอยู่นี่3งวดบ่เคยพลาด
งวดนี้งวดที่สาม
งวดที่3บ่เคยพลาดตรงเป๊ะ
โอ้อาจารย์ร้อยล้านพี่น้องเอ้ย
อาจารย์ร้อยล้านจาก039เล่น03
มีขึ้นมีลงบ่อาจารย์
9 39
บ่ขึ้นบ่ลงเอาตรงๆเลย
17 มกราคม 69
ตรงๆเลยบ่ครับ
กันมัก3ตัวกับ039แต่ว่า3ตัวนี่กลับได้
เอาพี่น้อง FC เฮาก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้นะครับ
039
อาจารย์ร้อยล้านเพิ่นให้มา
เว้าออกไปนี่ กองสลากออกมาทันทีแม่นบ่
ออกทันทีได้ยินฮอดกองสลากนี่ออกให้ทันทีเลย ตัวเน้นก็คือ303กับ39เท่านั้น อยากได้ตัวกันบ่
อยากได้อยู่ตัวกันก็ได้ฮะพี่น้อง FC เพิ่น
ตัวกันก็คือ3663เท่านั้น
3663เป็นตัวกัน
ตัวปิ้น
ตัวกัน
เขียนตัวกันไว้นำเด้อ
ตัวกัน 36
ให้ไปซื้อได้ไปซื้อได้อยากได้เงินไปซื้อได้
นะครับ
เขียนมาเจ้าเขียน อาจารย์นี่ว่าให้ฟังซื่อๆนี่ เพื่อต้องไปหายากเลขนะไปหานั่นหานี่สำนักนั่นสำนักนี่ได้ยินเว้าเศรษฐีน้อยเศรษฐีใหญ่สิได้เป็นเศรษฐีมื้อนั้นมื้อนี้มื้อนี้มื้อเดียวเข้ามื้อเดียวรุดอยู่นั่น งวดนี้นี่วันที่17นี่จดจดจด
จดไว้จดไว้
จดไปซื้อเบิดจดไว้เลยจดไปซื้อเลยจดเราไปซื้อ
จดให้
ให้พากันไปซื้อ
พี่น้อง FC เพิ่นซื้อนี่แล้ว
นั่นละตัวกัน
กันที่36กันไม่เห็นมันออกบ่หลวงพี่
06กันบ่หลวงพี่
บ่กันก็ได้กันตัวเดียว
กันตัวเดียว
เน้น 3กันตัวเดียวเน้นให้เลย
กันตัวเดียวพี่น้อง กันแต่36
ของเฮาได้มาแล้ว2งวดตรงๆ ทั้ง 2ตัวตรง
งวดนี้
ทั้ง3ตัวกลับ
งวดนี้แห้งคัก
งวดนี้บ่มาบ่ได้ที่เสียใจ
คันผู้ใด
บ่ได้ออกซ่องพร้อมมื้อเจ้าบ่ได้มาหาอาจารย์เลย
ครับคันผู้ใดว่า
โอ้ยเนาะ
มื้อถือว่าโชคดีดวงดีพร้อม
เบิ่งคลิป ผู้ใดว่าเบิ่งคลิปถือว่าเสียใจเนาะหลวงพี่เนาะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ร้อยล้านเด้อพี่น้อง
เบิ่งดู
นี่ตัวใดเนาะครับพระอาจารย์
อาจารย์ร้อยล้าน
อาจารย์ร้อยล้านตัวใดครับ
039
ตัวใดก็อาจารย์
039 039 3ตัวตรงๆ
ขยาย
บ่ซื้อเสียใจเด้องวดนี้ละงวดมันสิออกเพราะว่า2งวดมานี่อาจารย์ให้895 895ออก95 3ตัวโต๊ด
ครับ
516 615 516 615ตัดเลน616 งวดนี้ให้039เน้นๆ039
ครับ งวดนี้ตรงๆเลยบ่ครับงวดนี้
ตรงๆให้ตรงที่สุดแล้วนี่
ครับ อาจารย์ร้อยล้าน
ผมมีสำนักได้แล้วสำนักนั่นก็สิให้รวยทั้งเศรษฐีน้อยเศรษฐีในสำนักนั่นก็สิให้ตัวนั่นตัวนี้ อาจารย์นี่ให้งวดนี้พิเศษเลยนี่ กองสลากเขาออกให้แล้วนี่เขาได้ยินเขาดีใจแล้วนี่กองสลาก
ตัวใดอาจารย์
ถือใจเขา
ตัวใดจ้า
กองสลากดีใจแล้วว่าท่านพี่น้อง
กองสลากเขาดีใจบ่เป็นผู้ซื้อที่ดีใจ กองสลากคุณเขาดีใจแล้วนี่
ตัวใดก็
เลขตัวนี้มันตรงกับเขาที่ออกวันที่17นี่
โอ้ตัวใดค่ะอาจารย์
039
ตัวนี้มันตรงกับที่เขาสิออกบ่อาจารย์
039 พี่น้อง
แม่นละแม่นละเลือกก็เลยให้แอดมิน ดีใจกองสลากเขาดีใจดิเว้าถือใจเขา ผู้ซื้อผู้ซื้อเรื่องของบุคคลนั้น ให้แอดมินไปแอดมินก็บ่ซื้อ2งวดเห็นบ่ให้ซื้อเอาเด้อ มีแต่ ไม่ออกที่เขามาหาเขาได้กันผู้ละ400,000 500,000
โอ้
895คนบ่มักได้เลข8998อยากได้3ตัวเด้องวดก่อนพุ่นก็เลยเอา5598ถือโต๊ดมันออก895ตรงๆมางวดเมื่อกี้นี่516 615ซื้อเอาเพิ่นมาเพิ่นก็ซื้อเอา
เอางวดนี้อาจารย์ เอางวดนี้งวดที่ 17จ้า
ถวายหยังก็ได้เพิ่นว่า ออกมาก็ตัดเล่นก็ไปเข้า16
เอางวดนี้จ้าวันที่ 17
งวดนี้กองสลากเพิ่นดีใจดีใจครับกองสลากดีใจหลาย
ตัวใดจ้า ตัวใด
093
อาจารย์ร้อยล้าน ถึกมาแล้วสองงวด
ตัวเดียวบ่อาจารย์
ตัวเดียว หางเดียว ตัด